รถสวยเดิมบางไม่มีชนหนักนะคะ แต่รถคันนี้เปลี่ยนสีมานะคะ แจ้งตรงเล่มแล้วค่ะทุกท่าน Toyota Vios ปี 14 นะคะ ตัว E ค่ะ เครื่อง 1.5 เกียร์ออโต้นะคะ ราคาประหยัด เครื่องยนต์ประหยัด ดูแลง่ายไม่จุกจิก คุ้มสุดๆเลยค่ะ ราคา 178,000 บาท รถเดิมๆไม่มีชนหนักนะคะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดี พาเข้าศูนย์ตลอดค่ะ เลขไมล์ 210,000 โลนะคะ ภายในเป็นเบาะผ้าไม่ขาดไม่ย้วยนะคะ สภาพเรียบร้อยดี เพราะอะไรมีให้นะคะ เกียร์ออโต้เขาง่ายค่ะ ใช้งานสะดวกนะคะ ราคา 178,000 บาท ขายสดเป็นหลักแต่จัดไฟแนนซ์ได้ เงื่อนไขใหม่ รายได้ 20,000 บาทขึ้นไปต่อเดือนค่ะ ถึงจะจัดได้นะคะ รถพร้อมใช้งานต่อได้เลย สนใจนัดดูรถทดลองขับ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อทักหาผู้ขายตามช่องทางการติดต่อใต้คลิปนะคะ แอดมินแนะนำกันไว้แต่เพียงเท่านี้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ